เส้นใยสีขาวในผลส้มมีประโยชน์หรือไม่ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาติดตามชมรายละเอียดกันครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่เจอทาง TikTok หรือท่านที่เจอทางคลิปเรียวของ Facebook เนี่ยนะครับ เปลี่ยนมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันได้เลยนะครับ เวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยก็จะได้มีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ แต่คุณผู้ชมจะต้องกดติดตามเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมกดที่กระดิ่ง แล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดนะครับ เวลามีเทปรายการออกอากาศปุ๊บเนี่ยระบบก็จะแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ แล้วก็ คุณผู้ชมจะดูในทันที หรือคุณผู้ชมจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ แล้วก็การร่วมกันลงโฆษณาครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ลงโฆษณานี้ สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ รวมไปถึงการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีๆก็มีเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวงานบุญ งานการกุศลนะครับ งานวัด งานมัสยิด หรือหน่วยงานอื่นๆที่จัดกิจกรรมที่มันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน อันเนี้ยก็สามารถที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ส่วน การประชาสัมพันธ์อื่นๆ งานสินค้านะครับ จัดกิจกรรมมหกรรมนู่นนี่นั่นนะครับ อันเนี้ยก็คือต้องจ่ายเงินนะครับ สามสิบเทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ทางสื่อโซเชียลอื่นๆให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งพัน บาทของท่านนั้นคุ้มค่าในการร่วมกันลงโฆษณานะครับ ติดต่อมาที่ผมโดยตรงกันได้เลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ แล้วก็สินค้าสำหรับในเทปนี้นะครับ ที่ลงโฆษณานั่นก็คือส่วนของ mouse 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 อ่านว่า mouse นะครับ เป็นเมาส์คอมพิวเตอร์ เมาส์โน้ตบุ๊ก หรือจะใช้เสียบกับอุปกรณ์อื่นๆ ก็ได้เช่นกันนะครับ ที่เราสามารถที่จะ ใช้เมาส์ในการเสียบเพื่อใช้ในการกดเลือกนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ อันเนี้ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้เมาส์ตัวนี้ได้ ตัวนี้เป็นเมาส์แบบเขาเรียกเมาส์ไร้สาย เมาส์ wireless เมาส์ไร้สายนะครับ ราคานี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท มันเป็นระบบเมาส์ไร้สายนะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะมี ปุ่ม เขาเรียกว่าตัวเสียบหลังหลังอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เป็นแบบพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้จะเป็นเสียบหลังอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อใช้ในการรับสัญญาณ wireless จากเมาส์ตัวนี้นะครับ มันจะมีที่เสียบกับอุปกรณ์ต่างๆ และแต่คุณผู้ชมจะเอาไปใช้กับในส่วนไหนนะครับ ถ้าจะใช้กับคอมพิวเตอร์ก็เสียบ ยู เอส บี ตรงนี้หลังคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าใช้กับโน้ตบุ๊กก็เสียบตรงนี้หลังโน้ตบุ๊กในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับ หรืออุปกรณ์อื่นๆครับ ทีวีบางรุ่นก็ใช้เมาส์นะครับ เอาเนี้ยไปเสียบก็ได้เลยนะครับ เสียบตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ใช้เมาส์ตัวนี้ได้นะครับ เมาส์นี้คือมันจะใช้ถ่านนะครับ ใช้ถ่านถ่านถ่านอัลคาไลน์ถ่านแบบปกติทั่วไปเนี่ยแหละครับ ถ่านแบบก้อนอ่าเล็กๆนะครับ มันไม่ใช่ถ่านกระดุม นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านแบบเล็กๆ เขาเรียกกี่ A ล่ะ สอง เอ หรือ สาม เอ หรืออะไรเนี่ยแหละครับ เป็นถ่านทั่วๆไปเราหาซื้อตามร้านทั่วๆไปได้เลยนะครับ ถ่านเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีถ่านแถมให้เราด้วยนะครับ ในเนี้ยถ่านหนึ่งก้อนครับ นะครับถ่านไฟนี่แหละครับ <laughs> เมื่อก่อนเราเรียกกันว่าถ่านไฟฉายนะครับ นั่นแหละครับ มันจะมีถ่านเล็กๆอยู่ก้อนเล็กๆอยู่นะครับ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็รู้สึกมันจะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ถ้าไม่มีสวิตช์เปิดปิดก็เดี๋ยวมันจะมีระบบเปิดปิดออโต้ของมันเองนะครับ เมื่อมีการขยับเมาส์เนี่ยเดี๋ยวระบบก็จะทำงานตามปกติ แต่แต่ถ้าเกิดเมาส์ตั้งนิ่งๆอยู่สักประมาณ หนึ่งวิอ่าหนึ่งนาทีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเมาส์มันก็จะปิดการทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติ พอเราขยับเมาส์เนี่ยเดี๋ยวเมาส์มันก็ทำงานเองอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้คือในส่วนของเมาส์แบบไร้สายนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมหาซื้อได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคานี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองร้อยเก้าสิบ บาทนี้แถม ในส่วนของ กระเป๋าผ้าฟรีหนึ่งใบนะครับ หรือคุณผู้ชมจะรับสิทธิ์ในส่วนของการแถมเสื้อยืดฟรีหนึ่งตัวก็ได้ครับ เพราะว่าซื้อสินค้าเกิน สองร้อย บาทขึ้นไปเนี่ยนะครับ ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการ เสื้อเสื้อยืดฟรีหนึ่งตัว นะครับ ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าต้องการจะได้เมาส์แบบไร้สายตัวนี้สักตัวหนึ่งนะครับ ผมว่ารูปร่างรูปทรงเนี่ยสวยงามนะครับ มีลวดลายตรงนี้ด้วยนะครับ ลวดลายค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เป็นรูปของเขาเรียกอะไรนกยูงนะครับ เป็นรูปนกยูงนี่หางนกยูงแพนออกมาครับ นี่ครับสวยนะครับอ่าสี เขาเรียกสีอะไรนะเนี่ย มันจะออกมาทางสีฟ้าฟ้าเขียวเขียว ใช่ไหมครับ อ๋อเขาเรียกว่าเป็นสีกรีน เขาเรียกว่าเป็นสีเขียวแต่เรามองออกสีฟ้าฟ้ามาทางเขียวๆนะครับ มันคล้ายๆกับมันยังไม่ถึงสีกรมท่านะครับ ใช่ไหมครับ ท่านมองว่าเป็นสีฟ้าฟ้าออกเขียวๆใช่ไหมครับ แต่ในเนี้ยระบบตรงนี้ก็เขียนว่ากรีนสีเขียวเขาเขียนว่าสีเขียว แต่ผมมองว่ามันเป็นออกสีฟ้าฟ้ามาทางเขียวๆเนี่ยครับ นะครับ ก็คุณผู้ชมถ้าต้องการก็ติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะโฆษณาในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของค่ายมือถือกันก่อนนะครับ <coughs> ขออภัยครับ เรามาดูในส่วนของอ่าเอาของของของนี่ก่อนของ เอส ก่อนก็แล้วกันครับ เอส ก่อนนะครับโปรโมชั่นเน็ตของ เอส ครับอ่ามานี่ครับ นี่ครับ นี่คือโปรโมชั่นเน็ตของ เอ ไอ เอส นะครับ ตัวนี้คือเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว สอง เมกกับ สี่ เมกนะครับ มีแบบ หนึ่ง วัน แบบ สอง วัน แบบ เจ็ด วัน แล้วก็แบบ สามสิบ วันนะครับ แบบ สี่ เมก หนึ่ง วันนี้เขาแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ สี่ เมก สอง วันตรงนี้ก็แถมแถมทุกเครือข่ายกี่นาทีขอดูก่อน แถมทุกเครือข่าย สิบ นาทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ สอง เมก เจ็ด วัน สอง เมก เจ็ด วันตรงนี้แถมทุกเครือข่าย สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว สามสิบ เมกนี่โทรฟรีเฉพาะ เอ ไอ เอส อย่างเดียวนะครับ สามสิบ เมกอ่าไม่ใช่ สามสิบ เมกสิครับ สามสิบ วันนะครับ สามสิบ วันตรงนี้แถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่าย เอ ไอ เอส อย่างเดียวนาน สามสิบ วันกันเต็มๆนะครับ เครือข่ายอื่นนั้นกินเงินนะครับ แล้วก็เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมขอให้เป็นระบบเติมเงินของ เอ ไอ เอส สมัครได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับ ตัวแนะนำก็คือ สอง เมกะบิต per sec สามสิบ วันกับ สี่ เมกะบิต per sec สามสิบ วัน เรามาดู สอง เมกะบิต per sec สามสิบ วันกันก่อนนะครับ ราคา สามร้อยแปดสิบ บาท อันนี้แถมโทรฟรี เอ ไอ เอส อย่างเดียวนะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกสามหนึ่ง ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมา สี่ เมกะบิต per sec เนี่ยอ่าสามสิบ วันเต็มๆไม่อั้นนะครับ แล้วก็โทรฟรีในเครือข่าย เอ ไอ เอส อย่างเดียวไม่อั้น สามสิบ วันอ่าราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมภาษีแล้วนะครับ ราคาตรงนี้รวมภาษีแล้ว กดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกสามสอง ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ส่วนโปรโมชั่นอื่นๆเนี่ยคุณผู้ชมก็ติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลยนะครับ ดูโปรโมชั่นตัวอื่นที่เป็นค่ายของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับ ตัวเน็ตไม่อั้นเนี่ยคุณผู้ชมห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้ในการโหลดบิตเดี๋ยวเขาจะลด speed ลดความเร็วของเราลงนะครับ แต่ถ้าเล่นปล่อย Wi-Fi ปล่อย Hotspot เอามาใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมใช้งานทั่วๆไปแบบนี้ไม่มีปัญหาครับ ยาวๆกันไปได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวของ ดี แท็ก กันบ้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว ดี แท็ก ตัวนี้เป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยขออภัยครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ เอื้อมไปเก็บกระดาษนิดนึงครับ ด้านบนจะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี ด้านล่างจะเป็นตัวเน็ตแถมโทรฟรีในเครือข่าย ดี แท็ก นะครับ มี หนึ่ง เมก สี่ เมก แล้วก็ สิบ เมกนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัว เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สามร้อยหกสิบห้า วัน มีราคา มีรหัสบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวแถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่าย ดี แท็ก อย่างเดียวมี หนึ่ง เมก สี่ เมก แล้วก็ สิบ เมก เหมือนกัน แล้วก็มีแบบ เจ็ด วันกับ สามสิบ วันเท่านั้นนะครับ มีราคา มีรหัสก็บอกไปแล้วเช่นกันนะครับ คุณผู้ชมขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกช่องทางนะครับ แล้วก็ต่อมาตัวนี้อ่าสิบสอง เมกะบิต per sec นะครับ ตัวนี้ สิบสอง เมกะบิต per sec เป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ ย้ำว่าเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี เน็ตได้ทุกเบอร์เหมือนกัน ตัวนู้นก็ได้ทุกเบอร์ ตัวนี้ก็ได้ทุกเบอร์นะครับ ของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเท่านั้น แบบ เจ็ด วัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันแปดสี่หนึ่ง ดอกจันแปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็เอ่อสามสิบ วันนะครับ สิบสอง เมก สามสิบ วัน สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันแปดสี่สอง ดอกจันแปดสี่แปด แปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นตัวนี้นะครับย้ำว่าห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับถ้าเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเนี่ยห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่เดี๋ยวเขาจะลด speed ลดความเร็วเราลงนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจอื่นทันทีถ้าคุณเอามาใช้ในการโหลดบิตถ้าคุณเอามาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันแบบนี้นะครับถ้าเอามาปล่อย hotspot ได้ครับใส่ในมือถือปล่อย hotspot ให้กับทุกคนในบ้านใส่ hotspot ปล่อย hotspot ให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้ใช้งานในกลุ่มแก๊งของเราได้ใช้งานอันนี้ทำได้ไม่มีปัญหานะครับใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมก็ทำได้เช่นกันไม่มีปัญหานะครับ ต่อมาโปรโมชั่นตัวนี้อีกตัวหนึ่งจาก ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับสามสิบเมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายราคาสามร้อยห้าสิบบาทนานสามสิบวันนะครับแล้วก็มีค่าทำสามร้อยบาทคุณผู้ชมอยู่ต่างพื้นที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าสนใจจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ติดต่อกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกวิธีการว่าคุณผู้ชมต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ ดำเนินการ ของโปรโมชั่นตัวนี้นะครับย้ำว่าสามสิบเมกะบิต per sec ไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายราคาสามร้อยห้าสิบบาทนานสามสิบวันนะครับเต็มๆกันเลยครับนะครับสามสิบวันกันเต็มๆตรงนี้นะครับ นี่คือในส่วนของ โฆษณาประจำเทปนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับโปรโมชั่น เอ ไอ เอส โปรโมชั่น ดี แท็ก ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับที่ร่วมกันดูแลในเทปของการลงโฆษณานะครับติดต่อร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามแต่ถ้าจะให้สะดวกและเร็วที่สุดนะครับผ่านสื่อโซเชียลเนี่ยก็จะต้องติดต่อทางไลน์นะครับการ add ไลน์นี้มีสองวิธี add ไลน์ผ่านเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด หรือ add ไลน์ผ่าน ไอ ดี S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ add ไลน์มีสองวิธีนะครับ add ไลน์ทางวิธีไหนก็ได้ครับ add ไลน์ด้วยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด add ไลน์ด้วย อ่า ไอ ดี ไลน์นะครับไม่มี at ข้างหน้านะครับ ไอ ดี ไลน์ไม่มี at ข้างหน้าพิมพ์ตรงๆไปเลยว่า S A R A W U T C O M P U T E R นะครับตามตรงนี้ได้เลยหรือจะโทรศัพท์สอบถามข้อมูล ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ก็ได้สาขามานังนะครับ และก็ทางเพจ Facebook นะครับค้นหาร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์สตูลแล้วดูที่เป็นของสาขามานังศูนย์เจ็ดสี่จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับแต่การติดต่อผ่านสาขาอื่นๆก็ติดต่อได้เช่นกันหรือจะเป็นการติดต่อผ่านเพจในเครือของสารวุฒิคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถติดต่อได้เช่นกันนะครับหลายรูปแบบหลายช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถติดต่อกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลกันได้หมดเลยนะครับ ทีนี้ นี่ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าต้องการจะร่วมกันลงโฆษณาครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้านะครับสามสิบเทปต่อ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองในการร่วมกันลงโฆษณาของสินค้านะครับ นี่ครับเดี๋ยวขอขยับแป๊บนึงครับอ่านี่ให้เห็นผลส้มนิดนึงครับนะครับเห็นผลผลส้มนิดนึงครับนี่ครับ ทีนี้ ขออภัยครับ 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 หล่นเลยแหละครับ จัดใหม่ครับ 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 อ่า โอเคครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ครับ ขอเอื้อมไปหยิบผลส้มนิดนึงครับ นี่ครับ มาแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ เอาโลโก้ของส้มตรงนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาว่าในส่วนของรายละเอียดของเรากันนะครับ เอาโลโก้ออกก่อนครับ นี่ครับ เอาโลโก้ออกแล้วครับ นี่ผลส้มนะครับ นะครับ ทีนี้ <coughs> ขออภัยครับ ทีนี้ มาถึงประเด็นที่เปิดเทปรายการไปนะครับ ว่าเส้นใยขาวๆของผลส้มเนี่ยแหละครับ มันมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ เวลาหลายๆท่านที่จะกินส้มนะครับ ส้มแป้นเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มแป้น อ่า รุ่นไหน เขาเรียกเป็นรุ่นหรือเขาเรียกอะไรนะ เป็น เขาเรียกอะไรนะ สายพันธุ์ เออ สายพันธุ์ครับ เขาเรียกว่าสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์น่วน สายพันธุ์นี่ สายพันธุ์นั่นนะครับ แล้วแต่ท่านเลยครับ ท่านชื่นชอบแบบไหนนะครับ บางสายพันธุ์ก็หวาน บางสายพันธุ์ก็เปรี้ยว บางสายพันธุ์ก็จืดจืดนะครับ ซึ่งแล้วแต่ท่านครับ เวลาไปซื้อส้มแป้นเนี่ยนะครับ ถ้าที่เขามีให้ชิมก็ชิมก่อนครับ ชิมเสร็จแล้วค่อยซื้อ ถ้ามันหวานจริงๆ ท่านชอบท่านถูกใจแบบนั้นก็ซื้อครับนะครับ แต่ถ้าที่ไหนที่เขาไม่มีให้ชิมเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าบางทีซื้อแม่ค้าบอกหวานเลยลูกส้มแป้นหวานนะ เอาได้ไหมลูกสักสักหนึ่งกิโลนี่ลูกนะ อ่ะพอซื้อปุ๊บเอามากินไม่หวานครับ มันเปรี้ยวบ้าง มันจืดชืดบ้างนะครับ ถ้าเขามีให้ชิมก็ชิมก่อนครับ บางท่านเนี่ยลองขอดูครับ ขอชิมก่อนได้ไหมนะครับ ว่ามันหวานจริงเหมือนที่แม่ค้าบอกไหมนะครับ ถ้าแม่ค้าใจดีเขาจะจะให้เราชิมนะครับ แต่ถ้าแม่ค้าใจไม่ดีเขาก็อาจจะตวาดใส่เรานะครับ ก็แล้วแต่ครับ รุ้นกันเอาเองนะครับสำหรับการซื้อส้มครับ ทีนี้ เข้าประเด็นของเราเลยดีกว่าครับ เส้นใยขาวๆที่ผลส้มเนี่ยนะครับ มันมีประโยชน์หรือไม่ครับ จริงๆแล้วมันมีประโยชน์ครับ เส้นใยขาวๆที่ผลส้มเนี่ยนะครับ มันมีประโยชน์นะครับ หลายๆท่านพอแกะส้มออกมาปุ๊บ แกะเปลือกส้มออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีเส้นใยขาวๆติดอยู่ หลายๆท่านเนี่ยเลาะเส้นใยออก ดึงเส้นใยขาวๆนั้นออก เกลี้ยงแผวแมวเลียเลยครับ ท่านรู้หรือไม่ครับว่าเส้นใยขาวๆนั้นแหละครับ มันมีประโยชน์ นะครับ มันมีประโยชน์ช่วยในเรื่อง เอาเอาแบบอธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ไม่ลงศัพท์เทคนิคของทางหมอทางแพทย์นะครับ เอาแบบอธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านก็คือว่า ไอ้เส้นใยสาขาวๆนั่นแหละครับ มันมีวิตามินอยู่ด้วยครับ มันมีในช่วงในส่วนของกากใยอยู่ด้วยครับ ช่วยในระบบขับถ่ายครับ นะครับ ช่วยในระบบขับถ่าย มีเส้นใยช่วยในระบบขับถ่าย มีวิตามินอยู่ด้วยครับ แล้วก็ไอ้เส้นใยขาวๆนั่นแหละครับ มันจะมีสารอ่าสารชนิดหนึ่งครับที่เป็นเป็นประโยชน์นะครับ เขาเรียกว่าสารฟลาโวนอยด์ นะครับสารฟลาโวนอยด์เนี่ยที่อยู่ในเส้นใยขาวๆของของส้มเนี่ยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของอ่าป้องกันอันตรายจากควันไฟหรือแสงอัลตราไวโอเลตที่มันเข้ามาในดวงตาของเรา มันกระทบกับดวงตาของเรานะครับ อ่ามันจะช่วยป้องกันดวงตาเสื่อม ลงได้ นะครับก็คือมันป้องกันการเสื่อมของดวงตาที่เกิดจากควัน ฟันฟันเข้ามาที่ตาของเราเนี่ยครับแล้วก็เกิดจากแสงอะไรนะอุลตราอัลตราไวโอเลตนะครับ มันจะทำให้สายตาเราเสื่อมไวถ้ามีเราเจอควันเข้าตาบ่อยๆเจอแสงอัลตราไวโอเลตเข้าตาบ่อยๆนะครับมันจะทำให้ตาเราเสื่อมไวแต่ถ้าเรากินผลส้มแล้วกินส่วนที่เป็นใยขาวๆนั้นเข้าไปด้วยเนี่ยมันช่วยป้องกันรักษาดวงตาของเราได้ด้วยครับ นะครับมันมีประโยชน์ครับ นะครับเวลาต่อไปเวลาท่านกินส้มเนี่ยนะครับ แกะเปลือกออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับเจอเส้นใยขาวๆท่านไม่ต้องเลาะทิ้งแล้วนะครับท่านกินไปทั้งเส้นใยขาวๆนั่นแหละครับมันมีประโยชน์ครับ นะครับ มันมีประโยชน์ครับเส้นใยขาวๆในผลส้มเนี่ยนะครับ นะครับหลายๆท่านบอกอะไรคือเส้นใยขาวๆแกะเลยใช่ไหมครับแกะครับแกะก็แกะครับแกะผลส้มครับ ผลส้มเขาบอกว่าเวลาแกะผลส้มให้เราแกะทางจุกมันตรงนี้ครับมันมีจุกวิ่นวิ่นครับวิ่นเขาภาคกลางเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่ วิ่นใช่ไหมครับ ที่ก้านมันนะครับที่มันมีก้านวิ่นติดอยู่ครับเขาเรียกว่าวิ่นใช่ไหมทางไม่รู้ทางหัวหรือทางท้ายครับอันนี้อันนี้อันนี้ก็คือแบบ ไม่รู้หัวหรือท้ายเลยครับเขาเรียกนะครับที่มันมีวิ่นเนี่ยมันเขาบอกว่ามันจะแกะง่ายและแต่และแต่ท่านเลยนะครับหลายท่านบอกว่าแกะทางนี้มันจะง่ายกว่าครับแต่ท่านบอกแกะทางนี้มันจะง่ายกว่าหลายท่านบอกแกะทางทางฝั่งวิ่นเนี่ยมันจะง่ายกว่าและแต่แล้วแต่สะดวกของท่านครับนี่ครับเมื่อเรา ปอกเปลือกมานะครับเวลาปอกเปลือกปอกเปลือกดีๆนะครับเพราะว่าในเปลือกส้มเนี่ยมันจะมีอ่าขมๆอยู่มันจะมีสารน้ำอันเนี้ยนะครับมันจะมีขมๆอยู่ถ้าเรามาแตะๆที่ผลส้มแล้วเวลาเรากินมันอาจจะรู้สึกขมๆนะครับไอ้ที่ขมๆไม่ได้ไม่ได้เป็นสายพันธุ์ของส้มนะครับแต่มันเกิดจากอ่าตรงผิวนี่แหละครับอ่าน้ำที่ผิวสารระเหยที่ผิวของเปลือกส้มเนี่ยนะครับมันมาติดมือเราแล้วมือเราก็มาแตะที่ผลส้มมันก็เลยกลายเป็นแบบขมๆนะครับถามว่าเปลือกส้มนี้มีประโยชน์อะไรบ้างครับเปลือกส้มนี้เอาไปตากให้แห้งแล้วนำมาจุดไฟให้มันเกิดควันแล้วไล่ยุงได้ครับ น่านะครับเปลือกส้มนี่นะครับเอาไปตากให้แห้งครับแล้วนำมาจุดไฟให้มันเกิดเป็นควันนำมาไล่ยุงได้ครับ ก่อนที่ท่านจะตากให้แห้งท่านบี้บี้ให้เกิด น้ำมันหอมระเหยตรงนี้ออกมาครับและตั้งไว้นะครับมันจะเกิดกลิ่นหอมขึ้นมาได้ด้วยนะครับก่อนที่จะเอาไปตากแดดก็ตั้งให้มัน มีหมดกลิ่นหอมก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยเอาไปตากแดดให้แห้งแล้วนำมาทำเป็นจุดให้มันเกิดควันนะครับแล้วก็ ป้องกันยุงได้ด้วยนะครับนี่คือประโยชน์หลายด้านเลยครับของผลส้มนะครับตั้งไว้ตรงนี้ครับตั้งไว้ตรงนี้ครับอ่านะครับนี่ส้มนะครับ อ่าส้มแป้นนะครับส้มแป้นครับเวลาซื้อส้มแป้นก็ดูดีๆนะครับบางบางสายพันธุ์ก็ไม่หวานเลยครับเนี่ยเหมือนสายพันธุ์นี้ครับ เขาบอกว่าสายพันธุ์นี้เขาเขียนไว้แปะไว้นะครับเขาบอกว่าอะไรนะ number one number one อะไรของเขาเนี่ยแหละครับผมไม่ได้โจมตีนะครับแต่ผมกินแล้วมันไม่หวานครับอันเนี้ยมันไม่หวานครับมันจืดมันชืดนะครับ ไม่หวานนะครับซื้อในห้างโตโตครับซื้อในห้างโตโตนะครับเขาลดราคาอยู่ครับถึงว่าแล้วทำไม <laughs> ถึงว่าแล้วทำไมถึงต้องลดราคานะครับถึงว่าแล้วทำไมต้องลดราคานะครับ ปกติสามสิบเก้าบาทนะครับถุงหนึ่งอ่ะสามสิบเก้าเขาแบ่งเป็นแพ็ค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 หนึ่งปกติสามสิบเก้าบาทแต่เขาลดราคาเหลือเท่าไหร่นะ สิบแปดบาท นะครับเขาลดราคาเหลือสิบแปดบาทครับ ลดราคาครับก็เลยไปซื้อมาดูนะครับอะไรไม่รู้ one one number one อะไรของเขาเนี่ยนะครับ อ่านะครับ อ่าเนี่ยเส้นใยขาวๆตรงเนี้ยท่านปอกเปลือกผลส้มออกมาปุ๊บนะครับปอกเปลือกส้มมาปุ๊บไอ้เส้นใยขาวๆตรงนี้แหละครับมันมีประโยชน์นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันมีประโยชน์มันมีเส้นใยอาหารมันมีสารฟลาโวนอยด์นะครับช่วยยับยั้ง อันตรายที่เกิดจากควันเข้าตาหรือแสงอัลตราไวโอเลตที่มันเข้าตาบ่อยๆเนี่ยนะครับมันจะช่วยยับยั้งช่วยป้องกันได้ นะครับแล้วก็มันมีเส้นใยนะครับช่วยในระบบของการขับถ่ายครับ นะครับถ้าซื้อส้มแป้นมาแล้วมันไม่หวานท่านก็ต้องกินฝืนกินเข้าไปนะครับเพราะมันมีประโยชน์ต่อระบบขับถ่ายครับอย่าปล่อยทิ้งให้มันเน่าเสียนะครับมันเสียเงินครับมันเสียดายเงินครับไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ซื้อมาแล้วส้มแป้นไม่หวานหรือส้มแป้นเปรี้ยวนะครับท่านต้องก็ต้องกินนะครับฝืนกินเข้าไปเถอะครับ มันเสียดายเงินครับนะครับปอกเปลือกมาแล้วเปลือกเนี่ยเอาไปตากแห้งนะครับแล้วทำเป็นที่จุดไล่ยุงจุดกันยุงได้ด้วยครับควันให้ทำให้มันเป็นควันขึ้นมานะครับมันมีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างเลยครับ เมล็ดนี่ก็ทิ้งไปเถอะครับ <laughs> เมล็ดเนี่ยทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวท่านจะกินเมล็ดก็ได้ครับแล้วแต่ท่านครับแต่มันขมๆนะครับเมล็ดน่ะ นะครับบางทีเรากินส้มแล้วมันกัดเจอเมล็ดปุ๊บเนี่ยขมปีเลยครับ นะครับแกะเมล็ดออกได้ครับแต่เส้นใยขาวๆไม่ต้องลอกออกนะครับกินเข้าไปเลยครับมันมีประโยชน์นะครับกินเข้าไปได้ครับมันมีประโยชน์นะครับอันเนี้ยคือซื้อมา <laughs> ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับซื้อในห้างโตโตนะครับห้างมันมีหลายห้างครับมันมีห้างรถจก รถจกนี่ภาษาอีสานเลยครับอันอีสานเอินว่าว่าว่ารถจกนะครับรถจกก็คือรถไว้ขุดดินนะครับ รถขุดดินภาคใต้เรียกรถไอ้นั่นเลยครับรถไอ้นั่นแหละเออรถไอ้นั่นแหละนะครับ อีสานว่าว่ารถจกครับรถจกรถจกไว้ขุดสระเออนั่นเลยครับห้างไอ้นั้นเลยครับ ห้างรถจกนะครับเขาไม่ลงโฆษณาพูดเต็มๆไม่ได้ครับหรือจะเป็นห้าง อ่า ห้างอีกห้างหนึ่งนะครับ นะครับ <laughs> แล้วแต่เลยครับท่านไปซื้อนะครับ หรือท่านซื้อตาม ร้านทั่วๆไปหรือซื้อตามแผงขายผลไม้ตามตลาดนัดก็แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าเขาให้ชิมท่านก็ชิม ถ้าท่านชิมแล้วชอบถูกใจท่านก็ช่วยซื้อเขาด้วยนะครับ ชิมแล้วก็ต้องซื้อนะครับ แต่ถ้ามันไม่หวานจริง ๆ มันไม่ มันไม่ มัน มันจืด มันไม่อร่อย มันเปรี้ยวเนี่ยนะครับ ท่านก็ไม่ต้องซื้อก็ได้บอกแม่ค้าก็ไปตรงๆว่ามัน มัน มันไม่ได้เหมือนกับที่แม่ค้า โฆษณาไว้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ ชิมสักกลีบหนึ่งนะครับเขาเรียกเป็นกลีบใช่ไหมครับ ไอ้กลีบส้มนะครับก็เรียกเป็นกลีบนะครับ ใช่ไหมครับสรรพนามครับ ทีนี้ท่านก็ มันมีประโยชน์นะครับ กินเข้าไปเถอะครับมันมีประโยชน์ครับไม่ต้องเลาะทิ้งแล้วนะครับ ต่อไปเนี้ยไอ้เส้นใยขาวๆตรงนี้ท่านไม่ต้องเลาะทิ้งแล้วครับ เมื่อก่อนผมก็เลาะทิ้งหมดนะครับ จริงๆครับเมื่อก่อนในเส้นใยขาวๆเนี่ยผมก็เลาะทิ้งหมดครับ กินแต่เนื้อมันนะครับ กินแต่เนื้อ นะครับ แต่ตอนเนี้ยพอเรารู้ข้อมูลว่าไอ้เส้นใยขาวๆของผลส้มเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ ต่อร่างกายมันมีประโยชน์ต่อระบบขับถ่าย มันมีประโยชน์ต่อการบำรุงสายตาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านกินเข้าไปเลยครับ นะครับ แต่ถ้ามันขมขมจากผิวมันแหละครับ น้ำมันหอมระเหยที่ผิวของเปลือกส้มนะครับ มันโดนมือท่านแล้วมือท่านไปแตะกับผลส้มนะครับ มันก็เลยขม นะครับ แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรมากในเรื่องของอ่าเส้นใยขาวๆของผลส้มนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบคือมันมีประโยชน์นะครับสำหรับเส้นใยขาวๆของเปลือกส้มนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ